ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งในเกม Plant vs Zombie กับด่าน Night Level 7 นะครับ จะมีอะไรแปลกใหม่มั่ง เราไปดูกันเลยครับ ไป ด่านที่ 7 นะครับ ก็ยังมีตัวอเมริกันฟุตบอลกับตัวประตูมานะครับ พวกนี้จะอึดจะทนมาก เพราะงั้นเราก็จะใช้แผนเดิมๆครับ คือ Sun Shroom Puff Shroom Fume Shroom ตัวกินสุสานนะครับ แล้วก็ตัวเห็ดเมา แล้วก็จะมีตัวใหม่มานะครับ คือ Scare Shroom คือเห็ดขี้กลัวนะครับ แล้วก็ติดไปอีกตัวหนึ่งครับ กันพลาดจะเป็นวอลนัทครับ ครับไปกันเลยครับ เราก็จะใช้แผนเดิมนะครับ ใส่ Sun Shroom กับ Puff Shroom ไปก่อนนะครับ ไปเราไม่รู้นะครับว่าซอมบี้จะมาจากแถวไหนก่อน เพราะงั้นเราก็จะสุ่มใส่ Puff Shroom ไปเรื่อยๆนะครับ ซอมบี้ตัวแรกเริ่มมาแล้วนะครับ เราก็จะใส่ Sun Shroom ไปก่อน2แถวนะครับ ก่อนที่จะใส่ตัวอื่นซอมบี้ก็จะมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่รีบ เพราะด่านนี้จะมี2เวฟใหญ่ๆนะครับแล้วเรามาดูกันว่าเราจะรอดกันไหมมาแล้วนะครับ ซอมบี้ใส่หมวกกลวยนะครับ ตัวนี้ก็จะอึดนิดนึง เราก็จะเสริมไปด้วย ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ซันชลูมของเราก็เต็ม2แถวแล้วนะครับ เราก็จะใส่ฟูมชลูมไปเรื่อยๆนะครับ กับพับชลูม ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางของเว็บแรกแล้วนะครับ ตัวกินสุสาน เริ่มออกปฏิบัติการได้เลยนะครับ เอาละครับ กลวยเริ่มมาแล้วนะครับ สันชลูมก็ เริ่มผลิตพระอาทิตย์ได้เรื่อยๆนะครับถึงจะช้านิดนึง ไม่ทันใจ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ออกเลย ตอนนี้สันชลูมเราเริ่มโตแล้วนะครับ เวฟแรกเริ่มมาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีตัวอะไรแปลกๆมาบ้างไหม ยังนะครับเวฟแรกยังไม่มีตัวแปลกอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แค่ซอมบี้ธรรมดามาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถัดไปเราก็จะใส่เป็น Scattered Shroom นะครับ ราคาถูกยิงไกลแต่ไม่แรงมาก มาแล้วครับ ตัวประตู ตัวประตูพอเจอพัฟชลูม ขอโทษครับไม่ใช่พัฟชลูม เจอฟูมชลูมก็เรียบร้อยครับ เพราะมันแพ้ทางกันอยู่ ตอนนี้เราก็จะกินหลุมศพไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับ วางพัฟชลูมไปด้วยนะครับ เพื่อที่เวฟสุดท้ายซอมบี้จะได้ไม่ต้องออกมา ตรงกลางสนามนะครับ ไปแล้วครับปองแปงปองแปงตัวถือประตู มากันเรื่อยๆเลยนะครับ ถือประตูมากันเรื่อยๆ มากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะครับซอมบี้ เวฟที่2มาแล้วนะครับ จะมีตัวอะไรออกมาบ้าง เรามาดูกัน มาแล้วครับแป๊บๆตัวอเมริกันฟุตบอล จัดเห็ดเบาไปก่อนครับ1ดอก อ้าวไม่โดนนะครับสวยเร็ว งานเข้าเร็ว มันจะไปได้ถึงไหนเราไปดูกันครับ ตอนเห็ดเมาดอกที่2เราจะรีชาร์จทันหรือเปล่าครับ เราไปดูกัน หมวกหลุดไปแล้วนะครับ Scash Room ปวดหัวไปแล้ว จัดไปครับในที่สุดก็ทันนะครับ สำหรับเห็ดเมาช็อตที่2เกือบไปแล้วครับ เอาละครับเราก็ได้ซอมบี้ขอโทษครับได้เห็ดตัวใหม่มา ดูท่าทางจะคล้ายๆน้ำแข็งนะครับ ไปดูครับมันชื่อว่าอะไร สำหรับเห็ดตัวใหม่นี้นะครับ มีชื่อว่า Ice Room สามารถทำให้ซอมบี้ทั้งหมดนะครับ แข็งตัวหรือหยุดการเคลื่อนไหวได้ครับ ทั้งหมดที่โผล่มาในฉากนั้นนะครับ ครับผมเราไปต่อกันเลยครับกับด่านถัดไป ด่านที่8นะครับ ไปเลยครับ ด่านที่8นี้นะครับ มีตัวแปลกมาแล้วครับ เป็นซอมบี้ไว้ผมทรงแอฟโรครับ เรามาดูกันว่า ซอมบี้ตัวนี้ มันทำอะไรได้ ครับ เราก็จะใช้แผนเดิมนะครับ มี Sun Shroom Puff Shroom แล้วก็ Fume Shroom นะครับ แล้วก็ตัว กินสุสานนะครับ แล้วก็เห็ดเมา แล้วก็ Scared Shroom นะครับ หรือ ไอเห็ดขี้กลัวนะครับ ส่วนตัวใหม่นั้น เราจะเอาไปก่อนครับเรายังไม่เล่น เราจะไปที่วอลนัทครับ ไปครับ ต่อไปครับซันชลูม กับพับชลูมนะครับ ซอมบี้เริ่มมาแล้วนะครับ กับแถวแรก ตัวแรก เราจะเปลี่ยนแผนวางหมากใหม่นะครับ เราจะขยับซันชลูมาอีกแถวนึงนะครับ และให้เห็ดขี้กลัวเราอยู่แถวสุดท้ายนะครับ เนื่องจากว่าความผิดพลาดของรอบก่อนเป็นบทเรียนของเรานะครับ เขาบอกว่าผิดเป็นครูนะครับ ให้เอาประสบการณ์จากรอบก่อนๆนี้ มาใช้ในรอบใหม่นี้ จะได้รู้กันไปเลยว่า เราเก่งแค่ไหนครับ มาแล้วนะครับ เห็ดขาแดนซ์ ทรงแอปโล เราก็จะใช้เห็ดเมาดักเอาไว้นะครับ เริ่มมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะครับ สายอึดเริ่มมากันแล้ว แล้วก็เวฟใหญ่มาแล้วครับ เห็ดแอฟโรมาแล้วครับ จัดไปครับ ตามที่เราเคยพูดไว้นะครับ เว็บใหญ่มาเราจะไม่ลงเห็ดเพิ่มนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าซอมบี้จะไปได้ถึงไหนนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวครับ เราไปดูกันครับว่ามันชื่ออะไรครับ ครับสำหรับเห็ดตัวใหม่นี้มีชื่อว่า Doom Shroom นะครับ มันสามารถทำลายซอมบี้ได้เป็นวงกว้างนะครับ เสียอยู่อย่างเดียวคือ เวลาทำลายซอมบี้ไปแล้ว ช่องที่เราวางเห็ดไปนะครับ มันจะไม่สามารถวางตัวอื่นได้ ครับ แล้วสำหรับคลิปวันนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จากนายพีนัทครับผม บ๊ายบาย